ด้วยมีน้ำซุปด้วย
เลย
อ๋อกินผักด้วยเก่งมากเลย แล้วปิงกินข้าวหมดไหมล่ะ
ไม่ไม่หมด
ดูหน่อยแม่ขอดูหน่อย ดูหัวพี่เนี่ย ดูแม่นึกว่าเปียกฝนปิงไม่โดนฝนใช่ไหมโอ้โหหัวเปียกเนี่ยเด็กชายชาชกรเล่นกับเพื่อนมาครับ แล้วคุณครูบอกไหมว่าหยุดอีก2 วันนะ อีก2 วันหยุดนะไปโรงเรียนวันจันทร์เมื่อเช้าหนูร้องไห้ไหมลูกบอกหันมา
แกล้งกับปิง
ใครแกล้งอ่ะ
เพื่อนแกล้ง
หันมาหาแม่ก่อนสิ
แกล้ง
ฮะ
เจมแกล้ง
เจมส์แกล้งแกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งผักกับปิง
แกล้งผัก ใช่เหรอ
เขาไม่เคยแกล้งเลย
ฮะ
เขาแกล้งฉันเลย
ให้มาหาแม่หน่อยสิมาหามา
ไม่เคยแกล้งนี้เลย
หัวแตกฟันอะไรอะหัวไหนหัวแตก ใครแกล้ง
พี่เจมแกล้ง
จริงอะพี่เจมส์แกล้งได้ไง พี่เจมส์แกล้งหัวแตกหนูก็ต้องไปหาหมอแล้วสิได้หัวแตกอะคุณครูก็ต้องพาไปหาหมอแล้วสิเหรอโอ้ยตาย